ปีที่ 4 ก็
นี่นะครับ นี่คือผักหวานป่านะครับ ของแท้เลย
แต่อยู่หลังบ้านครับ
อยู่หลังบ้าน สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์อีกแล้วนะครับ สวนนี้เราคุ้นๆกันนะครับ เป็นสวนของท่านอาจารย์มงคลธนาไสยนะครับ เป็นสวนผักหวานนะครับ เป็นสวนผักหวานที่ สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าว
สวัสดี FC YouTube ช่องใดก็ล่ะ
สองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์ครับ
เกษตรอินทรีย์ครับ
<laughs>
มื้อนี้เพิ่นได้มาผักหวานป่าเพิ่นว่า อันนี้เป็นผักหวานป่ารุ่นแรกๆที่ปลูกอยู่ริมสระครับ
โอ้โห
เป็นการปลูกโดยใช้เบี้ย เบี้ยน้อยๆนะครับ ที่ไปซื้อมาจากตลาดนัด
อันนี้ก็คือเบี้ยแม่นบ่ครับนี่
ครับ สามต้น
บ่ได้ไปล้อมมา
บ่ครับ นี่นะ ต้นแรกต้นนั้นก็
อ๋อ
เบี้ยคือกัน
อ๋อ
เป็นเบี้ยน้อยๆที่เขาปลูกคู่กับต้นลำไยนะครับ ตามลานตลาดนัด อันนี้มาจากงานธาตุครับ งานธาตุพนม ประมาณเดือน 4 นี่ละ เดือน 4 เอามาปลูกรุ่นแรกๆก็สิสูงเติบแล้ว
ตามป่าตามหยังบ่ต้องไปหาเด้อครับพี่น้อง บาดนี้มาหาตามหลังเฮือนอาจารย์นี่แหละครับ ผมว่า
พอได้เก็บ
อ๋อ
ที่ให้น้องให้แอดมินเพิ่นก็ว่าหมากมัลเบอร์รี่เพิ่นหลายอยู่นี่ก็พอได้กินอยู่ครับ แต่นกได้ละกิน <laughs> 2 ปีแล้วบ่ทันนก อันนั้นปลูกด้วยเบี้ยครับ
โอ้ ทั้งเบิดนี่มีจักต้นครับ กกผักหวานนี่
โอ้ นี่ประมาณ 10 ครับ อยู่เฮือน 10 กว่าต้น อันนี้ก็เบี้ยคือกันครับ หางบ่งามปานใด
อ๋อ
เบี้ยอีกต้นหนึ่งครับ
โอ้ เป็นสวนพอเพียงได้เลยเด้อครับนี่ หั่น มีหยังซะอันนี้
ข้าวโพดเลี้ยงบักโควิด เลี้ยงควาย แต่ว่าเลยปะถิ่มซะ
โอ้
อันนี้เบี้ยรุ่นแรกคือกัน
อ๋อ โต
บ้านหมอ บ้านหมอนี่ เพราะว่างานแต่งหลานสาวแหละ พี่น้องเพิ่นเอามา เพิ่นก็เอาเบี้ยมาให้ น้อยครับ นิ้วมือนี่แหละ
อ๋อ เบิ่งเด้อครับ
มันจะมีต้นหนึ่งอยู่ ต้นมันตายแล้วต้นนั้นน่ะ ที่งามก็ต้นนี้แหละ คล้ายๆว่าถืกปลวกกินครับ แต่อันนี้นี่
โอ้ บ่ต้องไปป่าแล้วครับ แบบนี้อยากกินผักหวาน
แต่อันนี้เบี้ย ก็
เป็นเบี้ยนี่ อันนี้จักปีครับ
อันนี้บนปีที่ 5 แล้วนี่
5 ปีแม่นบ่ครับนี่
ครับ แต่กินมา 3 ปีเลยนะ
แสดงว่า
บ่ให้มันขึ้นสูง
แสดงว่า 2 ปีนี่คือได้กินแล้ว
2 ปี 3 ปีที่ 3 ก็เริ่มได้กินแล้ว ปีที่ 4 ก็
นี่นะครับ นี่คือผักหวานป่านะครับ ของแท้เลย
แต่อยู่หลังบ้านครับ
อยู่หลังบ้าน <laughs> เต็มอยู่ครับ บ่ต้องไปหาแต่เห็ดนั่นแหละครับ มาบ้านนี้ ปลาก็มีอยู่เต็มสระ โอ้ คักๆ ต้น
อันนี้ก็เบี้ย
อันนี้ก็แม่น
ปลูกพร้อมกัน แต่บ่ค่อยงามปานใด
ป๊าด
แต่ต้นนี้สิคัก
ผมว่าเป็นอีหยังที่คักที่หนึ่งแล้วนี่เด้อ แสดงว่าต้นนี้อันอายุหลายกว่าหมู่บ่ครับ
หลายกว่าหมู่ รุ่นแรกเลย รุ่นแรก แต่ว่าปลูกจากเบี้ยน้อยๆ คานิ้วมือนี่แหละ
อ๋อ
เอามาปลูก ตอนเบี้ยนี่สิบ่มีต้นลำไยเป็นคู่ ก็เลยมาปลูกกับกกมะเขียบ
อ๋อ
กกมะเขียบกับปลูกพร้อมกัน ซื้อเบี้ยมะเขียบมา แล้วเอาเบี้ยตัวนี้ลงปลูกพร้อมกัน เพื่อให้มันเป็นพี่เลี้ยงบังแดด เพราะว่าแรกๆ มันต้องเจอฮ่มในจักหน่อย
บัดนี้เทคนิคในการปลูกเด้ครับ ก็มันต้องมีพืชพี่เลี้ยงแม่นบ่ครับ
ต้องมีแนวเป็นฮ่มให้มันตามหลักที่อ่านในเว็บ ในเพจ ในหยังนี่ล่ะ
อ๋อ
ฮ่มก็ได้หลายอย่าง
แล้วต้นหยังแน่ครับ ต้นหยังแน่ครับ
ต้นก็ใส่กกมะเขียบ
กกมะเขียบ
อันนี้ก็แม่นเด้นี่ มะขามเทศนี่
อ๋อ
มะขามเทศนี่ก็เป็นพี่เลี้ยงได้คือกัน แต่ว่าเอามาปลูกพร้อมกันแหละ บ่แม่นพร้อมกันหรอก คนละรุ่นนี่ นี่ก็ปลูกใส่มะขามเทศ
รุ่นน้อยก็มี
รุ่นน้อยนี่
ป๊าด
จนลืมว่ามันเกิดได้นี่ บ่ได้หดมาดนแล้ว เอาลองหดมันก่อน <laughs> ป๊าด
น้ำเพิ่นมีทุกหม่องเด้อครับ น้ำเพิ่น
ผักหวานน่ะ เป็นพืชที่บ่ตายง่ายปานใดเด้ ขอแต่ฮากมันอยู่ในดินแล้ว เห็นบ่นี่ก็จนหลงลืมข่าวได้นี่
โอ้ ยังมีอยู่เลยครับ
จนบ่ฮู้ว่ามันเกิดหั้นนะ อ๋อ สันแอดมินบ่มาบ่เห็นได้ว่ากกหวานกกนี้เกิด เดี๋ยวเคาะเบิ่งจึงเห็นว่า
<laughs> โอ้ บ่ตายง่ายเนาะครับ
บ่ตายง่าย เบิ่งพุ่น อันนี้ปลูกหว่างปีกายนี่บ่นี่
โอ้
พี่เลี้ยงมันนี่กับกก
ต้นมะขามเทศเนาะครับพี่เลี้ยง
มะขามเทศ มะขามเทศต้นแค
มันมี
ต้นตะขบ ต้นหมากเขียบ ก็ได้คือกัน
มะขามเทศนะครับ ฟังไว้นะครับ FC ผม
มะขามเทศ
ใครอยากปลูกผักหวานนะครับ
กกตะกบ
แต่อันนี้คือบ่แม่นปลูกเป็นสวนนะครับ มันมีปลูกเป็นสวนอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป
โอ้ เป็นสวนนั่น เขาเจ้าปลูกแบบเพื่อขาย อันนี้ปลูกเพื่อแจก
ครับ ปลูกแจกครับ ใครอยาก
เก็บกินนี่ล่ะ
ได้ก็มา มาเก็บเอาแต่ก็ต้อง inbox มาก่อนนะครับไป
หนึ่ง สองสาม
เพราะว่า
สี่ ห้า
มีหมาเฝ้าดุร้ายมากเลยเด้อครับ
อยู่รอบๆสระอยู่แถวนี้ประมาณ10อยู่ข้างบ้านอีกอะต้นใหญ่ๆคือกันนี่แหละปลูกพร้อมกัน
ต้นที่ล้อมมาจากป่านี่อันจักต้นครับ
ต้นที่ล้อมมาจากป่า
ประมาณ
ต้นที่ล้อมมาจากป่าตอนนี้เห็นชัดเจนที่สุด อยู่หน้าบ้านของป้าอันหนึ่งอันนี้อัน อยู่หลังก็ใหญ่แล้วคือกันใหญ่กว่าตัวนี้อีก
โอ
น้อม้ล้อมมาจากป่านะ
ครับ
ก็แล้วแต่ไผมักเอาสูตรใดแต่ว่า อยู่นี่ ได้ถึง3สูตร ตอนเป็นนะ
อ๋อตอนน้ำ
ตอนก็ปลูกเป็นคือกันอันนี้ก็
ทดโทษทดโทษ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเบิ่งต้นนี้ก่อนต้นนี้นี่ปลูกจังไดครับ ปลูกไอ้ต้นน้อยมัน
ต้นน้อยคือกันกับพวกนั้นเลยมาพร้อมกัน
อ๋อ
3ต้นมาพร้อมกันกับพวกนั้น
อ๋อนี่นะครับ
ก็ใส่ห่ม
สูงท่วมหัวนะครับประมาณ2
นี่แหละ
เมตรนะครับ2 เมตรฮอดเนาะ
คันบ่ตัด
<laughs> อ๋อ
อันนี้ก็
อันนี้ก็แม่นนะครับเรียงๆกันเลยนะครับเรียงๆกันเลย
อันนี้ก็ลำไยนี่
อันนี้ก็แม่น
อันนี้ลำไยเป็นพี่เลี้ยง ตามตลาดนัดนะ มีลำไยก็ได้ตัดลำไยออกเดี๋ยวต้นมันสิใหญ่แล้ว
อ๋อ
เพิ่นบ่ตัดพูดอ่ะ สูงเติบ
ป๊าดโต
ก็ ลิใบแน่บ่ลิใบแน่ลิบ่ทันก็บ่ลิ
ครับ วิธีการอยากให้มันออกยอดกะรีใบแม่นบ่ครับ
ลิใบสิออกเร็วแล้วก็
อ๋อ
บ่เห็นงามนะ
นี่เด้อครับมาถึงต้นที่เฮารีวิว
แต่
คลิปก่อนนะครับก็คือ เพิ่นตัดเลยนะครับเนี่ย ตัดเห็นๆเลยนะครับ <laughs> ผ้าบักเลยนะครับนี่ ตัดเห็นๆแล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิไปเก็บทางพุ่นครับ เกิดอีหลีเด้อครับพี่น้อง <laughs> บ่ธรรมดานะครับ เกิดของแท้นี่ครับคือต้นมันบ่ตายเนาะครับคุณครู
บ่ตายบ่ตายแต่ว่ามันต้องใช้เวลาในการพักตัว
อ๋อ
เฮาไปทำลายมันได้สัก
ครับ
เฮาไปบ่ถึงกับขา
ครับ
ไประบบมันหยุดสงักในการเจริญเติบโตจักหน่อย แต่ว่าปีหน้ามันก็สิแตกขึ้นหมดแหละ ตอนนี้กำลังแตกยอด
อ๋อ โอ้ผมว่าบ่ฮอดปีหน้าดอกนี่ อีกจักหน้อยนี่แหละผมว่า
อีกอาทิตย์หน้าก็ได้เก็บแล้วยอดพวกนี้นะ
<laughs> นั่นเบิ่งเด้อครับบ่ได้ตายง่ายเด้อครับอย่างนี้ คุณครูเพิ่นบอกเด้อครับว่ามันบ่ได้ตายง่ายครับ
โอ้ย มันบ่ได้ตายกันลงดินแบบนี้แล้วเอาไฟจูดก็บ่ตาย
<laughs> โอ้นะครับ
อันนี้ก็หากมันเห็นบ่นี่กำลังแตกยอด
นะครับ
หากมันลงมาก็เลยสับที่เคยเว้านะ
หาก อ๋อครับผม
แต่ทางนี้สับแล้วนี่ทางนี้สับแล้วปีหน้ามันก็สิขึ้นทางนี้
ซับแล้วก็ปีหน้าก็ขึ้นอีกนี่
ขึ้นแถวนี้
โอ้
ถ้า ปีหน้าค่อยมารีวิวตัวนี้สิท่วมหัวเลยนี่
อ่า บ่ยากครับ
แค่ปีเดียวได้นี่
โอ้โห ผมว่า
ฝนเมื่อกี้เห็นแวบๆก็เลย เอาไอ้ยางรถมาล้อมได้ซ้ำนี่แล้วนี่
เป็นอีหยังที่สุดยอดมากเลยนะครับเนี่ย
ปีหน้า มีนาหนามาเบิ่งท่วมหัวเลยตัวนี้
อ่าน
บ่เชื่ออะไรจังมาเบิ่งแอดมิน
<laughs> โอ้ มีประมาณ 20 ต้นเนาะครับฮอดเนาะ
20 ต้นครับ อยู่ข้างบ้านก็ลักษณะเดียวกันนี่แหละ
อ๋อ
มีทั้งแบบตอนมาปลูก ขุดจากโคกมาปลูก
โอ
แล้วก็ปลูกเบี้ยก็ใหญ่หมด
้ ครับ
กับบ่ได้ซื้อกินมา2 ปีแล้ว
บ่ธรรมดาสนี่ ผมเบิ่งนะครับ มีทุกจุดอีหลีนะครับนี่อันนี้ก็แม่นนี่เนี่ยต้นตั้งแต่ โคนเลยนะครับ ให้เบิ่งเลย มีทุกจุดจริง ๆ อ้อมสระนะครับ อ้อมสระ แล้วก็เอาน้ำจากสระนี่แหละครับ มาหด
มันยังซุ่มๆอยู่เปิดสปริงเกอร์เมื่อวานนี่ เปิดบักไอ้ ปั๊มจุ่ม24 โวลต์นั่นแหละ
อ๋อ
ก็ปล่อยไปเลย2 ชั่วโมงก็มาปิด แล้วก็ย้ายเปิดหม่องใหม่ก็ อีกอย่างหนึ่งคือมันบ่ได้เปลืองไฟ
<laughs> แม่นหั่นแหละครับ เพราะว่าเราจัดการบริหารได้ปลูกเบิด
ปลูกพอได้กิน
ปลูกคู่สิ่งคู่อย่าง คักคักคัก อันนี้เด้ครับ
อันนี้อินทผลัม อินทผลัมนี่ <coughs> กำลังลุ้นว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวแม่ ถ้าเป็นตัวผู้มันก็บ่เป็นหมากได้ซั่น มันสิเป็นเกสรเอาไว้ถ้าผสม
อ๋อ
ถ้าเป็นตัวแม่มันก็สิเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
ต้อง
ต้องเบิ่งตอนจันทร์มันออกจึงสิรู้ว่าเป็นตัวผู้หรือตัวแม่
ครับ โอ้
ถ้าเป็นตัวผู้ก็เอาไว้เป็นประดับ
ได้ความ
ถ้าเป็นตัวแม่ก็ เป็นหมากได้กิน
โอ้ ได้ความรู้หลายเด้อครับ มื้อนี้มารีวิวผักหวานนะครับ โดยตรงนะครับ ได้
ผักหวานนี่ก็มีตัวผู้ตัวแม่เด้
ว่าน
แอดมินเด้ ถ้าตัวที่มันเป็นดอก ตัวที่มันเป็นดอกล่ะ ถ้ามันเป็นตัวแม่
ที่เขาเอิ้นดอกผักหวานครับบ่
ครับดอกผักหวานถ้ามันเป็นต้นตัวเมียนะต้นตัวเมียนี่มันก็สิออกเป็นหมาก ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเขาก็เอาหมากไปเพาะ สามารถ เพาะ
เม็ด
มีอีกตัวหนึ่ง
เม็ดละ3 บาท ผมเคยได้ซื้ออยู่
เม็ดละ 3 บาทหมดเนี่ย มีอีกตัวหนึ่งเพาะไอ้ที่ครูมินซื้อมาแล้วเพาะที่เป็นนั่นผักหวานงอกนะ
<laughs> ครับ
เม็ดมันสิซ้ำนี่แม่นบ่ล่ะบาดนี้ฮากมัน
แม่นประมาณนี้ครับ
สิยาวออกมาล่ะปลูกเกิดคือกันตัวนั้นน่ะ
อ๋อ
เกิด ปลูกได้คือกันแบบนั้นแล้วแต่เฮาถนัดดอก
ครับ
แต่ว่าวิธีการปลูกก็เบิ่งใน YouTube นั่นแหละ เบิ่งใน YouTube เบิ่งในเน็ต
อืม
ข้อสำคัญคือหนึ่งต้องมีพืชพี่เลี้ยง พืชพี่เลี้ยงก็มี ต้นแค ต้นตะกบ
โอ้
ต้นมะขามเทศ หัวกกมะเขียบ ต้นมะเขียบก็ได้คือกัน
ลำไย
ลำไย ลำไยนี่ส่วนมากเขาจะเพาะมากับต้นผักหวานเลย อันนั้นก็เป็นพี่เลี้ยงได้
แสดงว่าผมว่ามันอาศัยฮากของต้นอื่นนำได้นี่แม่นบ่ครับ
แม่น มันต้องอาศัยฮากเกี่ยวกันไปจักหน่อย
อ๋อ
แต่ว่าพอมันใหญ่ขึ้นแล้ว ฮากมันสามารถเดินได้เองแล้วก็ตัดถิ่มได้เลย อันพืชพี่เลี้ยงมันนะ
อ๋อ
บ่ต้องให้มันงำ อันนี้ เห็นบ่นี่
ครับ
นี่ก็มานำรุ่นเดียวกัน แต่มันมาถืกกกม่วงกกหยังงำได้
อันนี้ก็แม่นบ่นี่
ผักหวานอันนี้นะ
โอ้ย ผมนึกว่าต้นเลยค่ะ
กะว่าสิถิ่มเลยเด้นี่ กะว่าสิถิ่ม ตัดแล้วมันก็ยังเกิด เห็นบ่นี่ ขนาดหักถิ่มปีกายมันก็ยังเกิด มันบ่ได้ตายง่ายๆ
โอ้
อันนี้ก็มานำพี่เลี้ยงแล้วมาปลูกแรกๆ แล้วมันถืกกกม่วงกกหยังงำ กะว่าสิบ่เอามาแล้วนะ
ครับ
กะว่าสิขุดถิ่มซะ ก็เลยปะมันไว้ มันก็ยังบ่ตาย
โอ้ คันฮากเพิ่นได้ย่างแล้วนี่
บ่มี
บ่ตายง่าย
บ่ตายครับ
โอ้
คือกก
พอปลูกไว้
คือกกอยู่กับมะขามเทศนั่นแหละ กกอยู่กับมะขามเทศเห็นบ่ฮะ
ครับ
บ่ได้เบิ่งมันได้หั่น ตั้งแต่หลายเดือนแล้ว จนแอดมินมาจนไปฮื้อมาให้เบิ่ง มันจะเห็นว่า เอ้า มันยังเหลืออยู่
โอ้
บ่ตายง่ายๆ ครับ ขอแต่ช่วงปลูกนะ
ในการซะ
อย่าไปกระทบกระเทือนฮากมัน
ช่วงแรกเนาะครับ
ช่วงแรกแกะถุงนะต้องใช้ความระมัดระวัง อ๋อ แกะค่อยๆ เลย อย่าให้ฮากมันขาด ถ้าปลายฮากขาดก็อาจสิเป็นเรื่องก็ได้
โอ้
กับปลายฮากบ่ขาดก็มันก็สิค่อยอยู่ในดินไป รุ่นเดียวกันนี่ก็ที่
ครับ
แต่ว่าอันนี้นี่สิบ่เอาแล้วนี่ คันมีเวลาบ่ค้านก็สิขุด ขุดล้อมไป ไปปลูกหม่องอื่น
ไปปลูกหม่องอื่นบ่ครับ
เกิดครับ
โอ้
ขุดล้อมๆ แบบนี้เลย ขุดไปเลยนี่
คล้ายๆ กับล้อมต้นไม้เนาะ
ครับ ล้อมต้นไม้ก็
คล้ายๆ กับไปลักอยู่โคกมา
แม่นแล้ว งัดออกไปเลย
<laughs> โอ้ย โคกกระเบื้องเด้อครับ เสื้อลายทหารนี่ <laughs> โคกใดก็ได้ <laughs> เห็นเสื้อลายทหารไปนี่ก็แนมๆ เบิ่งแน่ครับ หลังรถเพิ่นมีแต่ผักกผักหวานแล้วผมว่า
ไปเอง สวนเจ้าของ
<laughs>
ลอยไปบ่ให้แอดมินฮู้ดอก ย้านเพิ่นไปถ่ายทำเดี๋ยวมันสิยาก
โอ้
คือบ้านกกอก
โอ้ อ้าว มื้อนี้ก็เฮาได้รับความรู้เกี่ยวกับไอ้ผักหวานของอาจารย์เพิ่นนะครับว่า โอ้ มันหลายอีหลี เกือบ 20-30 ต้นนะครับ หลังบ้านแล้วก็ข้างบ้านเพิ่นอีก เฮาก็ได้รับความรู้ตรงนี้ แล้วก็แอดมินมาเบิ่งว่าที่ตัดมื้อนั้นมันบ่ตายนะครับ สรุปแล้วคือบ่ตายนะครับ แล้วจะเกิดอีก เดี๋ยวจังใดก็ขอขอบคุณอาจารย์นะครับ ขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ที่ ให้ความรู้เรื่องผักหวานครับ เพิ่นเป็นปราชญ์ผักหวานนะครับ ใผอยาก
โอ้ย บ่ปานนั้น
อาจจะมีการพาดพิงสื่อเล็กๆ น้อยๆ นะครับ จังใดก็ขออภัยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดซับสไครบ์ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์เนี่ยนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ